สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในวันเสาร์นี้นะครับ ก็ฟุตบอลมีค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะคัดคู่ใหญ่ๆ แล้วก็คู่ที่คิดว่าเน้นทำกำไร มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็เป็น EP ที่ 191 แล้วนะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึก EFL Championship คู่นี้จะเป็นทีเด็ดฟุตบอลนอกกระแสนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธครับเจอกับสโต๊คซิตี้นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านบอร์นมัธอยู่อันดับที่2นะครับแข่งไปแล้ว 30 นัดชนะ 17 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เกม ยิงได้ 49 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 58 คะแนนครับส่วนสโต๊กอยู่อันดับที่ 14 นะครับแข่งไปแล้ว 32 นัด ชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ไป 12 เกม ยิงได้ 41 เสียไป 36 ประตูมีอยู่ 44 คะแนนครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีอยู่ 6 รายก็จะประกอบไปด้วยล็อบบี้เบดี้ จูเนียร์สตานิสลาสอดัมสมิธ แกรี่เคฮิล ไรอันคริสตี้ แล้วก็คิฟเฟอร์มัวนะครับ1รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นเจฟสันเลอมานะครับ แล้วก็ 2 รายที่คาดว่าจะไม่มีชื่อในวันนี้ก็จะเป็นอีทาเลตกับเดวิดบุ๊กนะครับ โดยวันนี้คาดว่าบอร์นมัธจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนครับก็จะมีท็อดแคนเวล เลวิสคุก แล้วก็ฟิลิปบิลลิงนะครับ3ประสานหน้าวันนี้จะใช้เชดอนแอนโทนีกับซิลิกี้เดมเบเล่เล่นเป็นตัวริมเส้นในวันนี้นะครับ แล้วก็หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้โดมินิกโซเลนเก้ศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมนะครับลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งช่างปั้นหม้อสโต๊คซิตี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 4 รายก็จะประกอบไปด้วยแฮร์รี่ชอตตา มาริโอราซิตโรแมนโซเยอร์ แล้วก็อับดุลลาซิมานะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวเก่าอย่างฟิลจาเกียวกานะครับ โดยวันนี้คาดว่าสโต๊คซิตี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ3แนวรุกครับวันนี้จะใช้ทาริสแคมเบล นิกพาเวล แล้วก็จาเดนฟิโลเจนไบเดชนะครับ หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้จอร์จมาจ้าลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 9 นัดหลังสุด บอร์นมัธครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอกันไป 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งสโต๊คครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดครับ ฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของบอร์นมัธเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัด แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่บอร์นมัธบุกไปเอาชนะแบล็กพูลมาได้ด้วยสกอร์2-1 นะครับ ส่วนฝั่งสโต๊คซิตี้นะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะไป 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่สโต๊กเปิดบ้านแพ้ให้กับลูตันทาวน์ไปด้วยสกอร์1-2 ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยนะครับบอร์นมัธอันดับที่ 2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับโดยที่ถ้านับแค่ในลีกนะครับบอร์นมัธชนะมา 3 นัดรวดเลยนะครับมี 1 เกมที่แพ้เนี่ยเป็นบอร์นมัธแพ้ให้กับเบลแฮมวูดไปด้วยสกอร์ 1-0 เนี่ยเป็นเกม เอฟเอคัพนะครับซึ่งผลงานของบอร์นมัธก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับผลงานในลีกในฤดูกาลนี้ก็อยู่ถึงอันดับที่ 2 เลยทีเดียว ส่วนสโต๊คซิตี้อยู่อันดับที่ 14 ของตารางนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเรียกได้ว่าฟอร์มของสโต๊กก็ทรงๆนะครับแต่ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับเนื่องจากสโต๊กเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับลูตันทาวน์ไปนะครับฉะนั้นคู่นี้นะครับทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าในเรื่องของผลงานนะครับเราไปเจาะลึกที่ตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับในเกมวันนี้นะครับตัว key man หรือว่าตัวเปลี่ยนเกมในวันนี้เนี่ยเจ้าบ้าน ก็จะเป็นโดมินิกโซเลนเก้ที่นำดาวซัลโวของทีมอยู่นะครับซึ่งฤดูกาลนี้โซเลนเก้ลงเล่นให้บอร์นมัธนะครับยิงไปแล้ว 19 ประตูนะครับเรียกได้ว่า นำดาวซัลโวเดี่ยวของทีมเลย แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นฟิลิปบิลลิงนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งกับไจดอนแอนโทนีนะครับที่กดไปแล้ว 8 ประตูกับ 7 ประตูตามลำดับนะครับส่วนฝั่งสโต๊กนะครับแนวรุกของทีมที่นำดาวซัลโวก็จะเป็นเจคอบบาวนะครับซึ่งในรายของเจคอบบาวนะครับกดไปแล้ว 8 ประตูวันนี้คาดว่าจะไม่มีชื่อนะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผลงานเกมรุกของทีมเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธกับสโต๊คซิตี้ผลงานแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับในชั่วโมงนี้มีลุ้นที่จะคั่วแชมป์กับฟูลแลมนะครับโดยที่บอร์นมัธแข่งน้อยกว่าฟูลแลมอยู่ 2 นัด แล้วก็มีคะแนนตามหลังอยู่ที่ 9 คะแนนนะครับเรียกได้ว่ายังมีโอกาสที่จะเบียดแย่งแชมป์เนื่องจากยังเหลือการแข่งขันอีกหลายนัดเลยนะครับแต่ถึงกระนั้นครับบอร์นมัธเองก็โดนจี้ตูดมาหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ทีมที่สามารถขึ้นมาพลิกแซงได้ก็จะมีแบ็กเบิร์นที่มี 54 คะแนนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่มี 56 เท่ากับควีนพาร์คนะครับ ตอนนี้ไล่จี้ตูดมาแล้วนะครับ ฉะนั้นในเกมวันนี้คาดว่าบอร์นมัธได้เล่นในบ้านน่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่บอร์นมัธต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมยังมองว่าเกมวันนี้เจ้าบ้านบอร์นมัธน่าจะเน้นเป็นพิเศษเพื่อเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับ เพราะว่าต้องการไล่จี้ฟูลแลมบวกกับต้องการทิ้งห่างทีมอันดับ 3 ขึ้นไปอีกนะครับ ฉะนั้น 3 แต้มวันนี้เจ้าบ้านบอร์นมัธน่าจะไม่พลาด คู่นี้ครับต้องมาลุ้นกันหน่อยว่าบอร์นมัธเองจะยิงลูกที่ 2 ได้หรือเปล่า คู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่บอร์นมัธลุ้นเม็ด 2 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับแตนอารวาสวัตฟอร์ดนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงเลยนะครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ10 นัดหลังสุดแมนยูเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัด แล้วก็เป็นฝั่งวัตฟอร์ดครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดครับฟอร์มโดยรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการของแมนยูเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด แล้วก็เสมอไป 5 นัดนะครับโดยที่ 10 เกมหลังสุดนี้แมนยูยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่แมนยูบุกไปเสมอกับแอตเลติโกมาดริดด้วยสกอร์1-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนวัตฟอร์ดนะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่วัตฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์1-4 ครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านแมนยูอยู่อันดับที่ 4 นะครับแข่งไปแล้ว 26 นัด ชนะ 13 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 44 เสียไป 34 ประตูมีอยู่ 46 คะแนนครับส่วนวัตฟอร์ดนะครับอันดับที่ 19 หลังรองบ๊วยของตารางแข่งไปแล้ว 25 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 17 เกม ยิงได้ 25 เสียไป 47 ประตูมีอยู่ 18 คะแนนครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของลาฟลังนิกนะครับ รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีอยู่เพียงแค่ 1 รายก็จะเป็นอิดิสันคาวานี่นะครับหนึ่งรายที่มีอาการป่วยนะครับก็จะเป็นสกอตแม็กโทมินีซึ่งเกมวันนี้คาดว่าสกอตตี้น่าจะได้พักนะครับและอีกหนึ่งรายนะครับที่ยังติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นเมสันกรีนวูดครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าลาฟลังนิกจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูครับก็จะใช้ดาวิดเดเคอาร์นะครับแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นดีโก้ดาโลฝั่งซ้ายจะใช้อเล็กเตเลสนะครับคาดว่าจะพักลุคชอนะครับในเกมวันนี้ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะใช้แฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับวิกตอร์ลินเลิฟครับตรงกลาง 3 คนนะครับวันนี้จะใช้ปอป็อกบาเนมันยามาติชแล้วก็บูโน่เฟรนันเดสนะครับโดยที่วันนี้คาดว่ามาติชจะลงมาทำหน้าที่แทนสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ3ประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้เจดอนซานโชคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็แอนโทนีเอลังกาที่ชั่วโมงนี้เอลังกามีผลงานที่ดูดีเป็นอย่างมากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนวัตฟอร์ดนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่1รายก็จะเป็นนิโคลัสเอ็นคูลูนะครับโดยที่ 1 รายวันนี้จะไม่มีชื่อแน่นอนก็จะเป็นแดนนี่สโลตนะครับแล้วก็อีก 4 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นชาวเปโดปีเตอร์เอโตโบจูรันคุกก้าแล้วก็โจชัวคิงนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าลอยฮอตสันจะวางระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเบนฟอสเตอร์นะครับแนวรับ 4 คนนะครับก็จะมีกิโก้เฟมิเนียวิลเลียมทูสเอกองคิสยองกาบาเซเล่แล้วก็ฮัสซานกามาล่านะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีมูซาซิโซโกเอโดคาเยมเบ้แล้วก็ชอมเคเวอรี่นะครับ3ประสานในหน้าวันนี้จะใช้คูโชเอนันเดสเอมมานูเอลเดนิสแล้วก็อิสมาลาซานะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีฟอร์มการเล่นและก็ผลงานบนตารางคะแนนต่างๆกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในชั่วโมงนี้อยู่อันดับที่ 4 ฟอร์มการเล่นของแมนยูในชั่วโมงนี้ก็ถือว่าดูดีกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับจาก 5 เกมหลังสุดเนี่ยแมนยูไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะไป 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกม ซึ่งถ้านับรวมถึง 10 เกมเนี่ยแมนยูก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับถ้านับแมตช์ทางการที่จบใน 90 นาทีนะครับส่วนฝั่งวัตฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่ 19 เนี่ยนับแค่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมนะครับเรียกได้ว่าวัตฟอร์ดก็ผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับผลงาน 3 วันดี 4 วันไข้ไว้ใจไม่ค่อยได้จริงๆครับชั่วโมงนี้ของวัตฟอร์ด ซึ่งเราไปเจาะลึกที่ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับผู้เล่นที่เป็น key man หรือว่าดาวซัลโวของแมนยูตอนนี้ก็จะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่กดไปแล้ว 9 ประตูเท่ากับ playmaker อย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ยิงไปแล้ว 9 ลูกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแนวรุกชาวโปรตุเกสทั้ง 2 คนนี้ของแมนยูนะครับยามที่วันไหนที่เข้าฝักเข้าฟอร์มเกมวันนั้นเนี่ยแมนยูก็มักจะมีผลงานที่ดีด้วยนะครับส่วนฝั่งวัตฟอร์ดก็จะเป็นเอ็มมานูเอลเดนิสนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งประจำทีมเนี่ยที่กดไปแล้ว 9 ประตูนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นโจชัวคิงกับอิสมาลาซาที่กดไปแล้วคนละ 5 ลูกนะครับผู้เล่นที่แอสซิสต์นะครับแมนยูก็จะเป็นพอล ป็อกบานะครับที่ฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าจะลงเล่นน้อยกว่าบูโน่นะครับแต่ป็อกบาเนี่ยแอสซิสต์เพื่อนไปแล้วถึง 8 ลูกนะครับส่วนฝั่งวัตฟอร์ดก็จะเป็นเอ็มมานูเอลเดนิสนะครับที่แอสซิสต์ไปแล้ว 5 ประตู ถ้าเทียบกันในชั่วโมงนี้นะครับแมนยูที่ ทรงบอลเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะปืนฝืดแล้วก็แมนยูมักจะแผ่วปลายในช่วงครึ่งหลังครับแต่ผลงาน 3 เกมหลังสุดนับตั้งแต่นัดที่เอาชนะไบรตัน 2-0 ชนะลีด 4-2 แล้วก็เสมอกับแอตมาดริด 1-1 เนี่ยแมนยูแก้เกมจากการที่แผ่วปลายในครึ่งหลังเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับฉะนั้นเกมวันนี้มีโอกาสมากที่ลาฟลังนิกจะพาลูกทีมปิดจ็อบเก็บ 3 แต้มในรังโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อีกครั้งหนึ่ง rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับซึ่งจาก rate ราคานี้นะครับก่อนบอลเตะนะครับราคาคาดว่าน่าจะไหลไปถึงลูกครึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นครับถึงแม้ว่าถ้าจะเป็นราคาลูกครึ่งนะครับผมก็ยังเชื่อว่า เกมวันนี้แมนยูจะกลับมาเล่นบอลมีทรงอีกครั้งแล้วก็คาดว่าแมนยูจะเก็บ3แต้มได้แต่ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าแมนยูจะกดเม็ดที่2ได้หรือเปล่าฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นเม็ด2ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับไปกันที่ศึกกันโชซิลิอานะครับเป็นคู่ระหว่างเอ็มโปลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมาลายยูเวนตุสนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอคาโลกาสเตลานีนะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงเลยนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอ็มโปลีนะครับภายใต้การคุมทีมของออเรลิโออันเดสโซลีนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีวันนี้ไม่มีนะครับเรียกได้ว่าขุมกำลังในวันนี้ค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียวโดยวันนี้นะครับคาดว่าอันเดสโซลีจะวางระบบ 4-3-2-1 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีซิมอนซูกอฟสกี้คริสเตียนอัสลานีแล้วก็ฟิลิปโปบันดิเนลลี่นะครับ playmaker 2 ตัวนะครับวันนี้จะใช้เนดิมไบลามี่กับเลียมเฮนเดอร์สันนะครับหน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างแอนเดียปิยามอนติลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งยูเวนตุสนะครับภายใต้การคุมทีมของมักซิมิเลียโนอเลกรีนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีอยู่ถึง 6 รายนะครับก็จะประกอบด้วยเปาโลดิบาล่าอเล็กซานโดดานิเอเล่ลูกานีเฟเดริโกเบอร์นาเดชชีจอนโจคิเอเลนีแล้วก็เวสตันเมคเคนนี่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บจากนัดที่แล้วโดยวันนี้นะครับคาดว่าอเลกีจะวางระบบ 4-3-3 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีเดนิส สกาเลีย มาเนลโลคาเตลลี่แล้วก็เอเดนลาบิโอนะครับ3ประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้ควนโกโดวันนี้ดันสูงขึ้นไม่นั่นเป็นริมเส้นฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายก็จะใช้อันวาโรโมต้านะครับหน้าเป้าครับวันนี้จะใช้ศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงอย่างดูซานวลาฮวิชลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับเราไปดูสถิติคู่นี้กันหน่อยนะครับ Head to Head ของทั้ง2ทีมนี้นะครับ10 นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้เจอกันนะครับเอ็มโปลีครับเก็บชัยชนะได้1ครั้งเสมอกัน1ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งยูเวนตุสครับเก็บชัยชนะไปได้8ครั้งยามที่เจอกับเอ็มโปลีนะครับฟอร์มโดยรวมนะครับเอ็มโปลี10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไม่เคยเอาชนะใครได้ในรอบ10เกมเลยนะครับเสมอไป6เกมแล้วก็แพ้ไป4เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เอ็มโปลีบุกไปแพ้ให้กับซามโดเรียไปด้วยสกอร์2-0ครับส่วนฝั่งยูเวนตุสนะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้5นัดเสมอ5นัดโดยที่10เกมหลังสุดนี้ยูเว่ไม่เคยแพ้ใครเลยและเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ยูเว่บุกไปเสมอกับบียาเรอัลมาได้ด้วยสกอร์1-1ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอันดับตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านเอ็มโปลีอยู่อันดับที่13แข่งไปแล้ว26นัดชนะ8เสมอ7แพ้ไป11เกมยิงได้38เสียไป50ประตูมีอยู่31คะแนนครับส่วนฝั่งยูเวนตุสนะครับอยู่อันดับที่4แข่งไปแล้ว26นัดชนะ13เสมอ8แพ้ไป5เกมยิงได้38เสียไป23ประตูมีอยู่47คะแนนครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ทั้งฟอร์มการเล่นและก็ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เอ็มโปลีนะครับอยู่อันดับที่13ถ้านับแค่ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะใครเลยในรอบ5เกมนี้นะครับเป็นการเสมอ2นัดแล้วก็แพ้ไป3เกมซึ่งฟอร์มของเอ็มโปลีถึงแม้ว่าอันดับตารางคะแนนจะอยู่ตรงกลางตารางนะครับอยู่อันดับที่13เนี่ยแต่ฟอร์มการเล่นเนี่ยช่วงนี้เอ็มโปลีเหมือนจะหลุดฟอร์มไปนะครับส่วนยูเวนตุสอยู่อันดับที่4นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป2แล้วก็เสมอไป3เกมซึ่ง5เกมหลังสุดยูเว่ไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ก็เป็น3เกมหลังสุดนะครับที่ยูเวนตุสทำได้เพียงแค่เสมอมา3เกมรวดเลยนะครับโดยที่ทั้ง3เกมสกอร์จบที่ 1-1 ทั้ง3เกมเลยนะครับซึ่งเราไปเจาะลึกที่ตัวผู้เล่นตัว key man นะครับเจ้าบ้านครับดาวซัลโวของทีมก็จะเป็น อันเดียปิยามอนตินะครับที่ฤดูกาลนี้กดไปแล้ว 9 ประตูเรียกได้ว่าฟอร์มของปิยามอนติในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับส่วนฝั่งยูเว่เนี่ยก็จะมีเปาโลดิบาล่าที่กดไปแล้ว 7 ลูกนำดาวซัลโวของทีมอยู่ตอนนี้ตามหลังลงมาก็จะเป็นอันวาโรโมราต้าที่ยิงไปแล้ว 5 ประตูนะครับส่วนศูนย์หน้ารายใหม่ที่ได้มาจากฟิออเรนติน่าที่ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องจากต้นสังกัดเก่าฟิออนะครับพอย้ายมายูเว่ก็ยิงได้ทันทีเหมือนกันโดยที่วลาโฮวิชนะครับเล่นกับฟิออในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกนะครับเล่นไป 21 นัดเนี่ยกดไปได้ถึง 17 ประตูนะครับแล้วพอย้ายมายูเว่นะครับลงเล่นไป 3 นัดเนี่ยยิงไปได้ 1 ประตูมานัดแรกก็ยิงให้ยูเว่ได้เลยซึ่งการซื้อตัวผู้เล่นรายนี้ของยูเวนตุสเรียกได้ว่าได้ศูนย์หน้าตัวเก่งเข้ามาแก้จุดบอดของทีมได้อย่างดีเลยนะครับซึ่งคู่นี้ถ้ามองภาพรวมแล้วนะครับเชื่อว่าเกมวันนี้ไม่แคล้วนะครับที่เอ็มโปลีจะเสร็จทีมเยือนอย่างมาลายยูเวนตุส เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ยูเวนตุสต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับจากเรทราคานี้ผมยังมองว่าเกมวันนี้นะครับความได้เปรียบฝั่งทีมเยือนมีอยู่ค่อนข้างมากเลยบวกกับสถิติ Head to Head ก็การันตีผลงานที่เคยเจอกันนะครับคู่นี้มักจะเป็นบอลแพ้ทางซึ่ง 10 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเอ็มโปลีเอาชนะยูเว่ได้เพียงครั้งเดียวแล้วก็ยันเสมอยูเว่ได้เพียงครั้งเดียวนอกนั้น 8 นัดเนี่ยเป็นยูเว่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเจาะลึกสถิติฟอร์มการเล่นปัจจุบันนับ 10 นัดเนี่ยเอ็มโปลี10 นัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับแล้วก็เป็นฝั่งยูเว่10 นัดหลังสุดก็ไม่เคยแพ้ใครฉะนั้นผลงานค่อนข้างจะสวนทางกันเลยทีเดียวดังนั้นครับคู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมยังมองว่าไปอยู่ฝั่งทีมเยือนนะครับเกมนี้ได้ลุ้นมากกว่าแน่นอนฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ มาลายยูเวนตุสรอลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโน่เจอกับราชันชุดขาวเรอัล มาดริดนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามคัมโปเวเลสคาร์เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านราโย่ บาเยกาโน่อยู่อันดับที่ 11 นะครับแข่งไปแล้ว 24 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 28 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 31 คะแนนครับส่วนฝั่งเรอัล มาดริดอยู่อันดับที่ 1 นำจ่าฝูงของตารางในตอนนี้นะครับแข่งไปแล้ว 25 นัดชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 51 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 57 คะแนนครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ LINE @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้กันได้ครับ เราไปต่อกันที่คู่ที่ 5 เลยนะครับ เป็นคู่สุดท้ายในวันนี้ เป็นคู่ระหว่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้ก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกในคู่ดึกสุดในวันนี้ จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เตะกันที่สนามกูดิสันพาร์คครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ 16 นะครับ แข่งไปแล้ว 23 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไป 13 เกม ยิงได้ 28 เสียไป 40 ประตูมีอยู่ 22 คะแนนครับ ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับ แข่งไปแล้ว 26 นัดชนะ 20 เสมอ 3 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 63 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 63 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับ เอเวอร์ตันไม่เคยเอาชนะซิตี้ได้เลยในรอบ 10 เกมนี้เลยนะครับ เป็นการเสมอกันไป 1 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งซิตี้ครับ เก็บชัยชนะไปได้ 9 ครั้งครับ ฟอร์มโดยรวมของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 6 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่เอเวอร์ตันบุกไปแพ้ให้กับนักบุญเซาแธมป์ตันมาด้วยสกอร์ 2-0 ครับ ส่วนฝั่งแมนซิตี้ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 8 นัดเสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมที่แพ้นี่นะครับก็เป็นเกมล่าสุดนี่แหละฮะ เป็นเกมที่แมนซิเปิดบ้านแพ้กับสเปอร์แบบพลิกล็อกไปด้วยสกอร์ 3-2 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือคนใหม่ของทีมนะครับ วันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่4รายก็จะประกอบไปด้วยเยลลี่มีน่าเบนกอตฟี่ฟาเบนเดล แล้วก็ชอมเดวิสนะครับ หนึ่งรายที่ติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นจิฟฟี่ซิกุซันนะครับแล้วก็ 2 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นอับดุลลายดูกุเล่กับเดมลายเกนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับแนวรับ 4 คนนะครับก็จะมีเซมอตโคแมนเมสันโฮเกตไมเคิลคีนแล้วก็จอห์นโจเคนนี่นะครับกลางรับ 2 คนนะครับก็จะใช้อังเดโกเมสเล่นคู่กับอลันนะครับ3แนวรุกวันนี้นะครับจะใช้แอนโทนีกอนดอนเดลี่อัลลี่แล้วก็ริชาริซอนนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างโดมินิกคาเวิร์ตเลวินลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมี 1 รายก็จะเป็นโคพาเมอร์นะครับ1รายที่ติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นแบงจามินเมนดี้นะครับ3รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นกาเบรียลเคซุสแซคสตีเฟนและก็แจ็คกิลลิตนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าเป๊ปจะวางระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดซอนโมราเอสแนวรับ 4 คนนะครับก็จะมีไคลวอลเกอร์ลูเบนดิอาสอเมริกลาป็อกแล้วก็ชาวกันเซโลนะครับ ตรงกลาง 3 คนครับก็จะมีโรดี้เล่นเป็นตัวตัดเกมนะครับขนาบข้างด้วยแบงโดซิวากับเควินเดอบอยนะครับ3ประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้ลียัสมาเลสฟิลโฟเดนและก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ ผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันผลงานยังย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนะครับถ้านับแค่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเอเวอร์ตันชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับซึ่งแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเข้ามาคุมทีมเนี่ยก็เหมือนจะกลับมามีทรงอีกครั้งหนึ่งแต่ก็เป็นเกมล่าสุดที่เอเวอร์ตันนะครับแพ้กับเซาแธมป์ตันไป 2-0 เรียกได้ว่าก็เป็นแลมพาร์ดต้องกลับมาปรับทัพจูนทีมเอเวอร์ตันกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนฝั่งแมนซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 1นำจ่าฝูงตอนนี้เนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเรียกได้ว่าเกมล่าสุดนี่แหละฮะเป็นเกมที่ซิตี้พลิกล็อกแพ้กับสเปอร์โดนยิงช่วงท้ายเกมทำให้สเปอร์เอาชนะไปได้ 3-2 ซึ่งฟอร์มก่อนหน้านี้ซิตี้มีฟอร์มค่อนข้างจะโหดสัตว์ไม่ขอพูดรัสเซียแล้วกันนะฮะขอพูดเป็นบัลแกเรียแทนละกันนะครับซึ่ง 4 เกมที่ซิตี้ชนะมา 4 นัดหลังสุดเนี่ยยิงได้ถึง 15 ประตูนะครับถ้านับ 5 นัดหลังสุดก็ยิงได้ถึง 17 ประตูเรียกได้ว่าเกมรุกของซิตี้ก็ยังคงฟอร์มโหดอยู่นะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเกมวันนี้เอเวอร์ตันผมมองว่าน่าจะรอดยากจริงๆเราไปเจาะลึกที่ตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับนักเตะที่เป็น key man แล้วก็เป็นดาวซัลโวของทีมของเอเวอร์ตันนะครับดูค่าการทำประตูของเอเวอร์ตันนะครับถือว่าน้อยมากนะครับดาวซัลโวเนี่ยยิงแค่ 5 ลูกนะครับก็จะเป็นเดมาไลเกส่วนริชาร์ลิซอนนะครับที่เป็นตัวที่เด็ดของทีมนะครับก็จะยิงได้แค่เพียง 4 ลูกรองลงมาก็เป็นแอนดรอสทาวเซนนะครับส่วนฝั่งแมนซิตี้นะครับนำดาวซัลโวของทีมตอนนี้ก็จะเป็นไลฮิมสเตอร์ลิงที่ฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 10 ลูกรองลงมาก็จะเป็นริยัสมาเลสที่กดไป 8 เม็ดแล้วก็เป็นเควินเดอะบอยครับที่ยิงไป 7 ลูกจะเห็นได้ชัดเลยว่าค่าการยิงประตูของทีมเจ้าบ้านกับทีมเยือนเนี่ยแตกต่างกันมากเลยดังนั้นครับคู่นี้ถ้าจะเลือกมองเลือกเชียร์นะครับผมยังแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนวันนี้น่าได้ลุ้นกว่านะครับยิ่งเราไปเจาะลึกสถิติ head to head นะครับจะเห็นได้ชัดว่า 10 เกมหลังสุดเอเวอร์ตันไม่เคยเอาชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับนั่นถือไม่แปลกนะครับแต่มาเจาะลึกตรงที่ 4 เกมหลังสุดที่ซิตี้เจอกับเอเวอร์ตันนะครับ4 เกมนี้ซิตี้ยิงเกิน 2 ลูกมาถึง 4 นัดรวดเลยที่เจอกันฉะนั้นเกมวันนี้มีโอกาสสูงมากที่ซิตี้จะเก็บ 3 แต้มได้แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงเกินที่ rate ราคาที่ต่อรองได้นะครับ rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับจาก rate ราคานี้นะครับถ้ามองภาพรวมแค่ชื่อทีมเอเวอร์ตันกับซิตี้ลูกครึ่งนี้ดูเหมือนแพงนะครับแต่ถ้าไปเจาะลึกเรื่องฟอร์มการเล่นแล้วก็สถิติที่เคยเจอกันนะครับอยู่ฝั่งซิตี้ดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับซึ่งซิตี้เองนะครับในชั่วโมงนี้ว่ากันด้วยเรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกจากก่อนหน้านี้ที่ซิตี้ค่อนข้างจะแบเบอร์แล้วก็เหมือนกับว่าจะลอยลำคว้าแชมป์ได้แล้วนะครับถึงแม้ว่ายังเหลือการแข่งขันอีกตั้งหลายนัดแต่ชั่วโมงนี้ซิตี้โดนลิเวอร์พูลจี้มาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับซิตี้กับลิเวอร์พูลแข่งเท่ากันอยู่ที่ 26 นัดเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าเป็นฝั่งแมนซิตี้ครับมีคะแนนนำลิเวอร์พูลอยู่แค่3คะแนนเพียงเท่านั้นฉะนั้นโอกาสแชมป์ในฤดูกาลนี้มีโอกาสมากที่ลิเวอร์พูลอาจจะขึ้นมาแซงได้ถ้าหากว่าซิตี้ไม่เน้นในทุกนัดที่เหลือยิ่งมาดูสถิติการยิงประตูนะครับลิเวอร์พูลลูกได้เสียนำซิตี้ไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้บวกอยู่ที่50ประตูนะครับยิงมากกว่าแมนซิตี้อยู่ที่4ลูกซึ่งซิตี้มีลูกได้เสียบวกอยู่ที่46ประตูนะครับฉะนั้นในทุกๆเกมของซิตี้ที่เหลือจากนี้ต้องเน้น3แต้มอันดับแรกและอันดับต่อมาคือต้องเน้นทำลูกได้เสียหรือว่าต้องเน้นจำนวนประตูในแต่ละนัดยิงคู่แข่งให้ได้มากที่สุดฉะนั้นครับเกมวันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์นะครับผมมองว่าจากนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะเน้นทุกนัดอย่างแน่นอนและเกมวันนี้จะเป็นเกมแรกที่ความกดดันตรงนี้จะเปลี่ยนให้เป็นฝั่งแมนซิตี้เก็บ3แต้มได้แล้วก็จะยิงใส่เอเวอร์ตันแบบถล่มทลายอีกเกมหนึ่งฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับซึ่งถ้ามองดูดีครับจากการที่ผมวิเคราะห์ไป 4 คู่นะครับวันนี้บอลต่อมาเลยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรมีทัศนะคู่ไหนที่ไม่ตรงใจคู่ไหนอยากลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับกับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนนะครับก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดกันได้นะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ